เหมือนกันคือซุ่มหรือว่ายังไงคะเป็นความตั้งใจหรือว่าอยากจบด็อกเตอร์
ก็ ขวัญไม่ได้ซุ่มนะก็เรียนมาเรื่อยๆอะตั้งแต่ตอนช่วงโควิดพอดีตอนนั้นเราก็ได้มีโอกาสแต่ว่าเราไม่ได้บอกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวไม่จบไงตอนแรกก็ค่อยแจ้งอีกทีในตอนที่จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือมันก็จะแบบว่าเอ๊ะน้องขวัญเห็นน้องขวัญยุ่งๆมามีเวลาตอนไหนมาเรียนอะไรเงี้ยอ่ะตอบหน่อย
คือไม่มีเวลาหรอกค่ะ แต่ว่าก็ต้องพยายามแบบ แล้วก็ได้ทางอาจารย์ได้ทางมหาวิทยาลัยที่ช่วยด้วยแล้วก็ได้รุ่นพี่ที่แบบเหมือนเราคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วก็ช่วยกันผลักกัน อย่างที่เขาบอกว่าเราคบคนดีเราคบบัณฑิตเราก็จะเจอเพื่อนแต่ละคนที่นำพาไปในสิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมคือยากไหมทุกอย่างค่ะเหนื่อยมากท้อมากยากมากแต่ว่าเราก็จะมีอาจารย์มีพี่ๆในคลาสที่เราเรียนด้วยกันเขาก็จะ ช่วยกันที่แบบเป็นแรงผลักดันให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งเพราะว่าอย่างตัวเราอะทำงานหนักแล้วใช่ไหมคะแต่เราก็จะมีรุ่นพี่ที่เขาแบบโอ้โหมี business มีกิจการทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศเขาก็ยังแบ่งเวลาได้ทุกคนก็พยายามที่จะ เอาใจช่วยไปด้วยกันให้จบอะค่ะใช่
ทำไมเรียนคณะรัฐศาสตร์คะสาเหตุ
ก็คือเป็นจริงๆรัฐศาสตร์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนกับอยู่ แวดล้อมทั้งบริหารทั้งเอกชนด้วยทั้งเรื่องของรัฐด้วยแล้วก็การบริหารทั้งเรื่องทรัพยากรบุคคลหรือเรื่องการเงินคือมันเรียนครอบคลุมในทุกๆด้านหลายๆอย่างอะค่ะเพราะว่าอย่างตอนตรีเนี่ยขวัญก็เรียนนิเทศตอนโทขวัญเรียนบริหารเพราะฉะนั้นตอนที่ขวัญเรียนเอกขวัญก็อยากเรียนอะไรที่มันสามารถครอบคลุมไปในเรื่องที่เราไม่รู้ให้มันลงลึกขึ้นได้ค่ะ
หลายคนแซวว่าจะเป็นนักการเมืองหญิงไหมคะอะไรเงี้ยรัฐศาสตร์อะไรเงี้ย
ก็เรื่องในอนาคตก็คืออีกเรื่องหนึ่งอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ประโยชน์ของการเรียนก็คือเราได้อะไรจากสิ่งที่เราเรียนก็คือขวัญได้มากกว่าการที่ว่าขวัญ เมื่อวานตอนที่เราเรียนตรีหรือว่าตอนที่เราเรียนโทมันเป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องเติมเต็มอาหารสมองให้กับตัวเราอะค่ะ
แต่ว่าอนาคตเนาะที่พี่ขวัญบอกไม่แน่ ทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือว่า
คือเรื่องการเมืองขวัญไม่ได้คิดว่าตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวอะไรตรงนั้นหรอกเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เรายังคาดเดาไม่ได้อะค่ะแต่สิ่งที่เราคาดเดาได้ก็คือตอนนี้เราเอาความรู้ของเรามาประกอบกับวิชาชีพในเรื่องของเครื่องสำอางในเรื่องของการกระจายส่งออกต่างประเทศหรือว่าการดูแลสัมมาอาชีพของเราให้มันอยู่ได้ยาวแล้วมั่นคงขึ้นดีกว่าค่ะ
อย่างนี้คุณแม่ภูมิใจไหมแม่ว่าไงบ้าง
คุณแม่กับคุณพ่อก็ภูมิใจเพราะว่าเหมือนกับก่อนที่ขวัญจะเรียนนะคะเราก็ถามคุณแม่อะไรเงี้ยคุณแม่คือขวัญโตมาโดยการที่คุณแม่กับคุณพ่อไม่เคยบังคับ แต่ก็จะพูดว่าอะไรควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ตัวเราเองอย่างขวัญคิดว่าเราคือลูกคนสุดท้องอะค่ะเราก็อยากจะทำอะไรที่มันสูงสุดในเรื่องการศึกษาให้กับคุณพ่อเราคุณแม่เราอย่างคุณพ่อขวัญน่ะเราไม่มีโอกาสทำให้ท่านเห็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นขวัญเหลือแค่คุณแม่คนเดียวขวัญก็อยากทำให้มันเต็มที่สุดความสามารถที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้อย่างน้อยก็คือเรื่องการศึกษานี่แหละเพราะว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่เหมือนกำแพงเหมือนเป็นกรอบป้องกันในชีวิตเราอะค่ะ
ค่ะอันนี้
ภาคภูมิใจแค่ไหนคะวันนี้มีคำว่าด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์อุษามณีนะ
คือขวัญภาคภูมิใจจากการเรียนจากสังคมจากครูบาอาจารย์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในชีวิตขวัญแต่ว่า คำนำหน้าที่มันมาอยู่ข้างหน้าค่ะถ้าเกิดว่าขวัญไม่รู้จักเอา องค์ความรู้ประกอบโดยรวมมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวขวัญอ่ะมันก็คงไม่ได้อะไร แต่สิ่งที่เราจะต้องได้อะไรหลังจากนี้ก็คือเราเรียนไปแล้วอะค่ะเราจะเอามาปรับ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงในอาชีพในสัมมาอาชีพเราหรือว่ากับบุคคลรอบข้างเราได้ยังไงได้บ้าง
จะบอกคุณพ่อในใจยังไงไหมคะบอกว่าเออนี่ลูกมีแบบปริญญามาแล้วเออเป็นด็อกเตอร์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นของขวัญให้คุณพ่อเลยไหม
ใช่ก็ทำให้คุณพ่อค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็ไม่เคยขออะไรเนาะนอกจากเขาก็จะแบบว่าให้ไปเรียนแต่เช้าให้เรียนให้สูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ สูงสุดแล้วค่ะ
ค่ะดีใจน้ำตาคลอเลยไหมโอ้ค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวขวัญเองด้วยเนาะ
อืม
พี่อยากฟังตอนที่มันท้อสุดที่ขวัญแบบโอ๊ยไม่ไหวละที่ขวัญบอกว่าจนได้จบอ่ะเออยังไงเอ่ย
อ๋อตอนสอบอ่ะก็แบบว่าก็อาจารย์แบบว่าเคร่งเครียดมากอ่ะดูไม่ได้อันนี้ผิดอ่ะเดี๋ยวไม่ผ่านแบบว้ายเลยแบบกรี๊ดอ่ะทุกคนกรี๊ดวันละ 100 รอบนะขวัญกรี๊ดวันละ200
จริงเหรอ
รอบแต่ก็เอาเถอะค่ะเรามีหน้าที่ทำแก้ให้มันถูกทำไปเถอะเพราะว่าอาจารย์ทุกท่านเขาไม่ได้ใจร้ายกับเราที่จะให้เราตกหรอก
หรอ
ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ทำใหม่จนกว่ามันจะผ่านสุดท้ายมันก็จะเป็นของเราค่ะ
ค่ะมันเป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจเนาะ คือแบบว่าเราแบบซึ้งใจตัวเองไหมคะแบบนับถือใจตัวเองไหมที่แบบผ่านมาได้ทุกอย่างจนวันนี้ก็เป็นด็อกเตอร์ละ
คือส่วนตัวเรามันก็อย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าแบบขวัญจะบอกว่าอย่างคนไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ตัวนะอันไหนที่เราอยากทำให้เขาได้ในตอนที่เขาเห็นนะทำไปเถอะเพราะว่าอย่างตัวขวัญนะขวัญไม่ได้มีโอกาสที่คุณพ่อมาอยู่ข้างๆไงเราก็ เนาะแต่คือคนอื่นที่ไม่ได้เป็นเหมือนขวัญอะทำไปก่อนไม่ยังไงเขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกของขวัญตอนนี้หรอกอย่าเข้าใจความรู้สึกของขวัญตอนนี้เลย
ค่ะ ก็ อยากจะบอกอะไรไหมคะแบบศิลปินดาราหลายคนก็บอกฉันงานยุ่งบางคนก็อาจจะแบบไม่เรียนไม่จบหรือรุ่นน้องรุ่นลูกอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกไงบ้างเอ่ย
ก็ คืออยู่ที่ทัศนคติอะนะคะแล้วก็อยู่ที่แวดล้อมด้วยขวัญก็กว่าขวัญจะเรียนจบมามันก็ ไม่ใช่ว่าง่ายหรอกขวัญก็แบบ ผ่านอะไรมาเยอะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ขวัญอยากให้ทุกคนคิดก็คือเราต้องมีหลักในการใช้ชีวิตอะค่ะอย่างขวัญนะขวัญคิดว่าการเรียนกับการทำงานอะมันต้องควบคู่ไปด้วยกันเหมือนกับขาเราอะ เรามีขาสองข้างข้างซ้ายกับข้างขวามันไม่มีทางที่เราจะเดินได้ข้างขวาข้างเดียวมันก็เหมือนกับว่าคนเรามันไม่มีทางที่จะ ทำงานอย่างเดียวหาเงินอย่างเดียวแต่คุณไม่หาความรู้อะไรเข้าตัวเลยหรือว่าคนไหนที่แบบแก่เรียนแต่คุณไม่เอาความรู้ของคนไปทำงานมันก็ไม่ก่อประโยชน์เพราะฉะนั้นเรื่ององค์ความรู้กับเรื่องการทำงานมันเป็นสิ่งที่มันประจวบที่มันจะต้องทำควบคู่กันอ่ะ
ค่ะอันนี้คนทางบ้านฝากถามค่ะขวัญมีบ้านมีรถมีด็อกเตอร์แล้วเมื่อไหร่มีแฟนคะ แฟน เมื่อไหร่มีแฟนถามตรงนี้นิดนึง
ก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ถ้าใช่ก็มาเองค่ะเราก็ไม่รีบ
ตอนนี้มีคุยไหมเอ่ย
ไม่มีคุยอะค่ะใช่
หรอ ก็คือไปยินดีนี่ก็ยินดีกับแม่กับครอบครัวจบเลย
จ้ะ
เซอร์ไพรส์ไหมมีเซอร์ไพรส์เออใครเซอร์ไพรส์เอาช่อ
มีเซอร์ไพรส์
อ๋อเซอร์ไพรส์ค่ะเพราะแม่ไม่ตื่นค่ะ
ดอกไม้
อ่ะจริง
จริงเพราะว่าลงมาเปิดมาแอร์ห้องแม่เย็นฉ่ำเพราะว่าบ้านหนูการนอนมันเป็นเรื่องสำคัญ
อ่ะ แล้วแม่ก็คือ
นอนอยู่ตอนนี้ยังนอนอยู่
เราจะมาไหมคะตอนรับ
ไม่รู้เขาเหมือนกัน ก็
อันนี้จริงไหมเนี่ย
นอกรอบจริงอ้าวเพราะแม่เขาจะบอกว่าโตแล้วเลี้ยงมาให้โตให้ทำอะไรเองเป็นก็เนี่ยเป็นแล้วค่ะมาคนเดียวเลยเฉิดฉาย
ไม่มีแบบมันต้องมีซีนแบบชายหนุ่มถือช่อดอกไม้มายินดีมันดีอะไรเงี้ย
โนไม่ต้องค่ะผู้ชายไม่ต้องหนูอยู่ได้หนู survive พอ
เออ
ไม่มีซีนอะไรทั้งนั้นเลย
no scene ค่ะนี่คือเราเรียนจบแล้วไม่ต้องมีผู้ประซีนเรื่องมีผู้เอาไว้แต่งงานนู่นอันนี้งานรับปริญญาหนู
สรุปด็อกเตอร์โสดอยู่ไหมคะด็อกเตอร์ตอนนี้
โสดค่ะ
จีบได้ไหมคะด็อกเตอร์ขวัญอุษามณี
จีบได้ถ้ามันพอ
เออ ตำนานเวอร์ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขวัญมือตรงนี้ก็ได้มาจะได้ insert กันดีทั้งตัวเนี่ย
ยินดีกับด็อกเตอร์นะ
ยินดีกับด็อกเตอร์
ตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ก็ได้ค่ะเผื่อเลน
พี่ชายพี่ชาย
จ้า
พี่ชาย
ยินดีกับด็อกเตอร์นี่
ดอกไม้